สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงเน่พาลัดเลาะ มื้อนี้บ่ได้เลาะ มื้อนี้มานั่งกินข้าวข้างนอกพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ พากันมากินข้าวข้างนอก มาสั่งกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูกิมจิ อาหารประจำของเกาหลี ข้อยกินได้แนวเดียวแหละ ต้มกระดูกหมูนี่แหละพี่น้อง เป็นตากิน หลังจากที่เรารอ เดี๋ยวก็สิมีกระดูกหมูมาเสิร์ฟแล้ว รอสักพักหนึ่ง เห็นบ่ เขามาเสิร์ฟแล้ว อู้ย เห็นบ่พี่น้อง เป็นตากินบ่เพีย เดือดปุดๆ เลยนะจ๊ะ หม้อเดือดปุดๆ เลย คนไม่ได้เดือดนะจ๊ะ หม้อเดือด หลังจากที่มากันแล้ว สิพากันไปโซ้ยแล้วบัดนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปโซ้ยก่อนนะจ๊ะ ลุงเน่พาเลาะสิไปโซ้ยแล้วบัดนี้ เตรียมพร้อมโซ้ยแล้วบัดนี้ ระหว่างกินก็พากันกินกันไป คุยกันไปตามประสาเพื่อนร่วมงานคุยกัน สิไปกินแล้วบัดนี้ บ่เว้าละหลายละ กินละ ต้มกระดูกหมูอยู่นี่ชามหนึ่งก็หมื่นกว่าวอนเอง บ่แพง รสชาติใช้ได้เด้พี่น้องเนี่ย ร้านนี้ พู้นน่ะ กระดูกเล้ง พากันกิน ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง บ่มีเวลา ตื่นก็ตื่นสวย แนวกินก็บ่ได้เฮ็ด ต้องออกมากินข้างนอก นี่แหละชีวิตต่างแดน พุ้น เพื่อนร่วมงาน หลังจากกินแล้วพุ้นน่ะ บ่ให้เหลือกินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มพุ้น กระดูกกองเบ้อเร่อเลยพุ้น หลังจากกินเสร็จแล้วเราก็จะกลับห้องกันแล้ว ไปที่ทำงาน ไปหาจ่ายตังค์กันเด้อบัดนี้ คนละ 10,000 จ่ายตังค์แล้ว ไป เดินทางไปเฮ็ดงานต่อ